ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอจะฝืนทำไมเจอร์เก้น คล็อปป์แจ้งลาลิเวอร์พูลเพราะแรงจูงใจน้อยลงเจอร์เก้น คล็อปป์บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจบอกลาหงส์แดงเป็นเพราะรู้สึกว่าแรงจูงใจของตนมันไม่สูงเหมือนเดิมจนทำให้เลือกบอกลาหงส์แดงโดยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมกับทีมหากตนยังฝืนอยู่ในตำแหน่งในสภาพแบบนั้นคล็อปป์สามารถทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้และแชมป์หลายรายการภายหลังเข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 แต่ล่าสุดเขาทำให้หลายคนตกใจด้วยการประกาศว่าจะบอกลาทีมทันทีที่สิ้นสุดในซีซั่น 2023-2024 ทั้งนี้ล่าสุดคล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์บางประเด็นกับลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังชาวอังกฤษซึ่งช่วงหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าผมอยากบอกลาทีมมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าผมจำเป็นต้องไปมากกว่า ถ้าผมไม่สามารถทำงานแบบนั้นได้ถ้าผมไม่ใช่คนที่สามารถผลักดันทีมไปถึงการได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกหรืออะไรประมาณนั้นแล้วนะทำไมผมถึงควรจะต้องได้ทำงานนี้ด้วยผมไม่เคยเป็นคนประเภทที่ยังอยู่ในตำแหน่งแล้วตื่นมาหาวพร้อมกับมีอารมณ์ประมาณว่าเราต้องซ้อมกันเมื่อไหร่นะผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แน่นอนว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีอารมณ์แบบนั้นนะผมยังโอเคดีแต่ผมไม่อยากมีสภาพเหมือนกับเป็นแค่ผู้โดยสารคนหนึ่งงานนี้มันมีความสำคัญมากเกินกว่าที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นได้นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมตัดสินใจลาออกสแตทแมนเดฟรายงานสถิติอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ปะทะเชลซี 90 นาทีบวกนาทีในสนามสัมผัสบอล 95 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 64-70 ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล 91% ชนะการดวลบนพื้น 11-17 ครั้งชนะการแท็กเกิล 8-10 ครั้งเอาบอลคืนมาจากคู่แข่งได้ 4 ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ 2-2 ครั้งเคลียร์บอล 1 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้งขี่พาส 1 ครั้ง ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าตอนนี้แม็กอลิสเตอร์คือนักเตะที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในทีมลิเวอร์พูลเลยในเวลานี้แดนกลางห้ามขาดเขาไปเลยความสำคัญของเขามันมากมายไปแล้วในเวลานี้ฉีกทุกกฎเกณฑ์ในการเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 โอ้โหตอนแรกยังคิดเลยว่าเสียดายของเล่นในตำแหน่งนี้แต่ไปไปมามาอ้าวเฮ้ยเป็นกุญแจสำคัญในแดนกลางไปแล้วไม่ใช่เบอร์ 6 จ๋าแบบที่เราเคยมีแต่เป็นเบอร์ 6 ที่มีความสวิตช์บอลถ่ายเทบอลรับส่งบอลตัวพักบอลและเก็บบอลได้ดีเลยทีเดียว ความสำคัญของแม็กอลิสเตอร์นั้นมากมายเลยทีเดียวและน่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนเดียวที่จะเล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีที่สุด แม้ว่าทรุเอนโดจะกลับมาเชื่อว่าคล็อปก็จะเลือกใช้แม็กก้าในตำแหน่งนี้แน่ๆเพราะมันมีอะไรมากกว่าการเล่นเกมรับแบบเบอร์ 6 ทำเลยสุดจริงๆในระบบการเล่นของ JK ในเวลานี้และเชื่อเลยว่าทุกคนที่เห็นแม็กก้าลงไปกองกับพื้นและมือกุมหัวเข่านั้นใจหายกันหมดแน่นอนขอให้ไม่บาดเจ็บนะนายมันสำคัญจริงๆ The Secret Scout รายงานสถิติดาร์วิน นูนเญซปะทะเชลซี 90 นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล 30 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 15-16 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 94% โอกาสยิง 10 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 5 ครั้ง ยิงชนเสาและคาน 4 ครั้ง 1 key pass 1 แอสซิสต์ อย่างที่คล็อปบอกเลยถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้ แต่ผลงานในสนามเกมนี้ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน นูนเยสมีส่วนสำคัญอย่างมากสำหรับเกมรุกของทีมเลยทีเดียว การทำงานของนูนเยสในสนามนี้มีส่วนสำคัญกับทีมมากจริงๆ การมีส่วนร่วมของเขาไม่ใช่แค่เกมรุก แต่เกมรับก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องการแค่โชคและใจเย็นลงหน่อยเท่านั้น เดี๋ยวประตูก็มาเองแน่ๆ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ออกมาเตือนดาร์วิน นูนเญซว่าถึงเวลาลดความดุดันลง แล้วหันมาเล่นด้วยไหวพริบให้มากขึ้นกว่านี้ หลังจากเกมกับเชลซีเจ้าตัวพลาดโอกาสทำประตูไปอย่างมากมาย มันมาถึงจุดที่คุณไม่สามารถเป็นผู้เล่นดิบๆได้แล้ว ผมคิดว่านูนเยสจะทำประตูได้แต่ไม่มาก มันถึงจุดที่เขาจะต้องมีไหวพริบและความเฉียบแหลมที่มากขึ้นกว่าเดิม บางทีก็รู้สึกว่าดาวินเล่นฉลาดขึ้น แต่เกมนี้หลายๆจังหวะก็ดูดิบๆไปอย่างที่ฟาวเลอร์บอกจริงๆ เอะอะยิง เอะอะยิงลูกเดียวเลย ยกเว้นลูกสุดท้ายที่ทำแอสซิสต์ได้ TNT Sport รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เปิดเผยว่าเป็นเวลาเกือบ 3 ปีเต็มที่เปปิน ลินเดอร์สผู้ช่วยของเขานั้นเอาแต่พูดใส่หูเขาถึงคอนเนอร์ แบดลีย์ เขาเป็นเด็กที่มหัศจรรย์จริงๆและวันนี้จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่การมีส่วนร่วมของเขามันสำคัญมากมันเป็นงานที่ต้องเจอกับราฮีม สเตอร์ลิงนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆแต่อย่างที่เห็นเขาทำมันออกมาได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อและผมมีความสุขจริงๆกับเขาเขาเป็นเด็กหนุ่มที่จริงจังมากและนั่นเป็นสิ่งที่พิเศษมากที่ผมต้องพูดถึงเขาแบบนี้ เราเห็นศักยภาพของเขาในช่วงปรีซีซั่นเขากำลังทำได้ดีจริงๆเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนตอนที่ผมไปเที่ยวพักผ่อนแฟนบอลของโบลตัน 2-3 คนถามผมว่าพวกเขาสามารถดึงแบดลี่กลับมาได้หรือไม่ฟังดูอาจจะไม่มีอะไรแต่สำหรับเรามันสำคัญมากเพราะมันแสดงให้เห็นเลยว่าผู้คนยอมรับเขามากแค่ไหนและเราไม่สามารถมีผลงานได้ดีแบบนี้ได้หากไม่มีเด็กๆเหล่านี้เจเรลคอนซาคอเนอร์และบ๊อบบี้คลาร์กพวกเขาช่วยเราเอาไว้ได้จริงๆและโจโกเมสได้สร้างจุดยืนของเขาเองได้แล้วและตอนนี้ผมมีความสุขอย่างมาก และคุณเชื่อไหมว่าเป็นเวลาเกือบ3ปีแล้วที่เป๊ปลินเดอร์เอาแต่พูดถึงเรื่องเขาอยู่ในหูของผมที่มันเกี่ยวกับความสามารถของเด็กคนหนึ่งจากอะคาเดมี่นั่นคือแบดลีย์และเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมเป๊ปถึงเอาแต่พูดถึงเขามาตลอดให้ผมฟัง จากสิ่งที่คล็อปเล่ามันยิ่งตอกย้ำเลยว่าเปปินลินเดอร์คือคนที่มองเด็กที่มีพรสวรรค์ออกอย่างมากหลายต่อหลายคนแล้วที่เขาพาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เมาริซิโอ โปเช็ตติโนผู้จัดการทีมเชลซียอมรับลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่าและสมควรเก็บชัยชนะ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าเราพวกเขาสมควรได้3คะแนนเราทำได้ไม่ดีพอผมคิดว่ามันมากเกินไปที่จะพูดพวกเขาดีกว่าเราจริง เชลซีจะได้โอกาสแก้มือลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งกุนซือสิงห์บลูกล่าวว่ามันเป็นเกมที่สำคัญเราสามารถเรียนรู้มากมายจากนัดนี้ด้วยวิธีที่ต่างออกไปเราต้องมีความดุดันมากกว่านี้และจัดการด้วยพลังงานแบบเดียวกันแต่วันนี้พวกเขาดีกว่าเรา ส่วนจังหวะที่น่าจะได้จุดโทษจากจังหวะที่คอนเนอร์กัลลาเกอร์ล้มลงในเขตโทษโปเชตติโนกล่าวว่าบางทีคุณก็ต้องการโชคบ้างผมคิดว่าถ้าเป็นจุดโทษคงช่วยเราสร้างความมั่นใจได้ ริโอ เฟอร์ดินานด์นักวิเคราะห์ฟุตบอล on TNT Sport เชื่อว่าผลการแข่งขันที่แอนฟิลด์วันนี้ลิเวอร์พูลคงไม่สามารถชนะหรู 4-1 ได้หากว่า 2 จังหวะที่ควรเสียจุดโทษแก่เชลซีถูกส่องเข้าไปก็งงใจทำไม VAR ไม่เห็น เริ่มจากจังหวะแรกต้นเกมเฟอร์กิลฟานไดอัดคอนเนอร์กาลาเกอร์ร่วงในกรอบเขตโทษโดยผู้ตัดสินพอเทนี่กวักมือให้เล่นต่อและไม่มีสัญญาณจากผู้ควบคุม VAR ส่วนอีกจังหวะลุ้นจุดโทษคือฟานไดไปเหนี่ยวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูในกรอบตอนพยายามเข้าถึงบอลซึ่งจอห์นบรูคผู้ควบคุม VAR ก็บอกว่าไม่ชัดเจนพอเป็นการฟาวล์ นั่นทำให้เฟอร์ดินานด์ตั้งคำถามต่อมาตรฐานการตัดสินจุดโทษของทีมงานผู้ตัดสินชุดนี้ไงเอียงให้เจ้าบ้านขนาดนั้น ผมไม่อยากเชื่อว่า VAR ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วปฏิเสธการให้จุดโทษอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดกล่าวการมีอยู่ของ VAR ก็เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาพิเคราะห์2เหตุการณ์ที่น่าจะเป็นจุดโทษอีท่าไหนไม่คิดว่ามันเป็นการเสียประโยชน์ของเชลซีหรือ ผมคงคิดว่าเมื่อคืนเชลซีมาดีแล้วหากได้2จุดโทษดังกล่าวหน้าตาของเกมสามารถเปลี่ยนไปอีกแบบเลย ด้านโจโคคู่วิจารณ์ก็มองว่าเป็นจุดโทษทั้ง2เหตุการณ์แต่ก็นับถือเฮดโค้ชเมาริซิโอ โปเชตติโนที่ move on เรื่องชวดได้รับมันแล้วมองภาพรวมลิเวอร์พูลเล่นดีกว่า โปเชตติโนพูดไว้ได้ดีเยี่ยมแกบอกว่าตัวเองคิดเรื่องที่มันน่าจะเป็นจุดโทษแต่ก็ต้องยอมรับเรื่องที่ลิเวอร์พูลเล่นดีกว่าพวกเขาอดีตกองกลาง2สถาบันทั้งสิงห์บลูและหงส์แดงกล่าวแกยอมรับเรื่องดังกล่าวและต้องก้าวข้ามไปให้ได้ สถิติเกมเยือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเชลซีย่ำแย่ต่อไปแพ้ถึง5จาก6เกมหลังสุดชนะ1เสียไปถึง16ประตูเฉลี่ยนัดละ 2.6 ลูก เฟอร์ดินานด์ท้าหงส์คู่ควรเต็งแชมป์ถ้าคว่ำปืนต่อสำเร็จริโอ เฟอร์ดินานด์นักวิเคราะห์ฟุตบอล on TNT Sport ประทับใจผลงานลิเวอร์พูลเกมปราบเชลซี 4-1 วันนี้ก็จริงแต่มันยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าพวกเขาคือเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจนกว่าจะโค่นอาร์เซนอล 4 กุมภาพันธ์ในนัดต่อไป หงส์แดงผ่าน 22 แมตช์เดย์มี 51 แต้มมากกว่าแมนซิตี้รองจ่าฝูงและแชมป์เก่าแต่ยังแข่งน้อยกว่า 1 นัดและปืนใหญ่ซึ่งลงสนามเท่ากันอยู่ 5 คะแนน นั่นเท่ากับว่าการล่องไปเอมิเรตสเตเดียมคือความท้าทายสำคัญที่คล็อปและลูกทีมต้องก้าวข้ามหากอยากประกาศศักดาล่าแชมป์ลีกเต็มปากเต็มคำนับจากทำสำเร็จหนล่าสุดฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ผมคิดว่าผ่านมาถึงจุดนี้ของฤดูกาลพวกเขาทำได้ดีเลย สามารถประกาศศักดาส่งสารไปหาแมนซิตี้แน่จริงก็ไล่พวกฉันให้ทัน เฟอร์ดินานด์แสดงความเห็น ฟอร์มเมื่อคืนทำให้คนนึกย้อนถึงลิเวอร์พูลที่เคยผ่านตาเมื่อ 4-5 ปีก่อน แล้วกลับมาอีกครั้งด้วยขุมกำลังที่หนุ่มขึ้นกำลังวังชาดีขึ้น แล้วด้วยการประกาศตัวที่พวกเขาทำระหว่างสัปดาห์สื่อความหมายว่าพร้อมปะทะทุกความท้าทาย ผลงานของขุมกำลังชุดนี้เมื่อคืน แสดงให้ผมเห็นเป็นครั้งแรกว่า พวกเขาสามารถผลักดันแข่งกับแมนซิตี้ได้ ต่างจากที่เคยดูมาก่อนนั้นยังไม่เชื่อว่าสามารถฝ่าฟันไหวตลอดรอดฝั่ง ผลงานที่แสดงออกมาบนสนาม มันขุนให้ความมั่นใจเต็มถัง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ